สวัสดีจ้า แม่รัตกำลังต้มขี้เหล็กอยู่นะคะ ก็จะต้มสักสองน้ำให้มันหายขม ที่เก็บมาจากวันก่อนนั่นแหละบนเขา เอามาแช่เย็นไว้เพิ่งจะได้ต้มเนี่ย นี่จะเป็นมะม่วงแอปเปิ้ลนะคะ อุ้ยเหลืองเลย เหลืองแบบนี้อร่อย กรอบมะม่วงแอปเปิ้ลอ่ะ อันนี้เขาตอนสอยลงมา เขาหล่นมันก็เลยแตก ก็จะ เปรี้ยวอมหวาน แต่ความกรอบนี่ต้องยกให้มะม่วงแอปเปิ้ลเลย สุกยังไงก็ไม่นิ่มอันนี้เขาจะกรอบอยู่ แม่รัฐก็ปลูกไว้ต้นหนึ่งยังไม่โต เพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือนเอง สูงประมาณสักศอกหนึ่งได้ ถ้าเขาเป็นแล้วเขาจะเป็นทั้งปี เหลืองอยู่ ถ้าลูกดิบของเขาเปรี้ยวจี๊ดเลย ถ้าใครเคยกิน มะม่วงเบานะ แล้วก็มาลองมะม่วงแอปเปิ้ล จะลืม จะลืมมะม่วงเบาไปเลย เพราะว่ารสชาติเขาจะอร่อยกว่ามะม่วงเบาเยอะ ตั้งแต่กินมะม่วงแอปเปิ้ลนี่มะม่วงเบา ไปแล้วก็ไม่ค่อยกินเลย ขี้เหล็กนี่น้ำสองแล้วแม่ละเปลี่ยนน้ำไปละ เนี่ยลูกนี้จะเหลือง มากินดูว่าจะเปรี้ยวแค่ไหน แต่ถ้าคนที่ คนที่เขาไม่ชอบเปรี้ยวเขาก็จะบอกว่ามันเปรี้ยวเยอะ นี่ขนาดเขาสุกแล้วนะ แต่แม่รัฐชอบเปรี้ยว อร่อยเลย ลมดีมาก <coughs> ตัวที่เขาแตก ส่วนมากคลิปเมล่าก็จะยืนกิน ขออภัยนะคะทุกคน เพราะว่าส่วนมากเมล่าก็จะทำงานไปดูงานสวนอะไรแบบนี้ เดี๋ยวลองลูกนี้มั่งดีกว่า ลูกนี้ก็จะเหลืองน้อยกว่า น่าจะเปรี้ยวเยอะแน่ๆเลย โอ้ความกรอบ อืม ความเปรี้ยวยังอยู่เยอะเลย ขนาดเหลือง เอกลักษณ์ของมะม่วงแอปเปิลคือความเปรี้ยว <laughs> อืม เปรี้ยว เปรี้ยวแต่อร่อยนะคะ น้ำลายกินไปน้ำลายยังแตกเลย <laughs> เปรี้ยวมาก อืม โอ้ยน้ำแรงแตก <laughs> แต่แล้วก็สุกแล้วก็ยังเปรี้ยวเลยดู คลิปนี้ก็เมรัตก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกับเมรัตใหม่ สวัสดีจ้า